สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ ผมพบกับพี่ณ The Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการติด ดีคอน้ำนะครับดีคอน้ำติดยังไงนะครับ ให้มันติดทนติดแน่นนะครับ ไม่ลอกหลุดง่าย ๆนะครับ ผมก็มีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มาในคลิปก่อนหน้านี้ของพี่ณนะครับที่ แนะนำนะครับสติกเกอร์แบบต่างๆ ของกันพลาไปนะครับ ก็ มีเพื่อนๆนะครับ สอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยน่าจะนะน่าจะแนะนำนะครับ การติดดีคอน้ำดีคอขูดนะครับ ก็ผมก็ได้ทำคลิปแนะนำการติดดีคอขูดไปแล้วนะครับ ผมก็ได้โอกาสนะครับว่าจะมาทำนะครับ วิธีการติดดีคอน้ำนะครับ ยังไงให้มันติดแน่นติดทน แล้วก็สวยงาม แล้วก็มาดูวิธีการกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ อุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไม่ได้เป็นการมาสอนอะไรกันนะ ก็เป็นการมาแนะนำแล้วกันนะครับ ผมก็เทคนิคต่างๆ ก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ อุปกรณ์อันแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็คืออ่าเอาเป็นกระดาษทิชชู่แล้วกันนะครับ ผมกระดาษทิชชู่นะครับ หรือผ้าอะไรก็ได้นะครับ มาไว้เช็ดทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ นี่ จริงๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ แต่ก็ใช้หน่อยก็ดีนะครับ กระดาษทิชชู่หรือผ้านะนะฮะ เอามาเช็ดทำความสะอาดที่มันเป็นคราบฝุ่น แต่ว่าถ้าเป็นงานใหม่ๆก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ตรงส่วนนี้นะครับก็อาจจะต้องมาใช้เช็ดคราบน้ำมันนะครับ คราบน้ำมันที่มันติดมากับพลาสติกนะครับคราบมันของพลาสติกอะนะครับผมก็ต้องเช็ดนิดนึงเพราะว่าถ้าเราไม่เช็ดออกไปนะครับดีคอมันจะติดไม่แน่น แล้วก็มีโอกาสจะลอกได้ง่ายนะครับผมก็เหมือนเรา จะไปทำสีอะนะครับผมก็ต้องเอาชิ้นงานไปล้างก่อนนะครับเพื่อทำความสะอาดความมันอะไรต่างๆออกไป เพื่อจะให้สีมันติดดีขึ้นนะครับ ก็ ใช้ กระดาษหรือ ผ้านะครับก็ดีเหมือนกันนะครับก็แนะนำนะครับผม อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ก็เป็นไม้จิ้มฟันนะครับ หรืออะไรก็ได้ที่แหลมๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับส่วนผมก็จะใช้ตัวดาบตัวนี้แหละนะครับ หรือไม่ก็ไม้จิ้มฟันนะครับก็ได้นะครับไอ้สองตัวนี้นะครับก็เอามาไว้ใช้ในการเขี่ยนะครับตัว ดีคอน้ำนะครับ ลงไปที่พื้นผิวของชิ้นงานนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูวิธีการกันอีกทีหนึ่งนะครับผม อันที่สามนะครับก็คือ cotton bud นะครับ cotton bud อันนี้นะครับก็จะมาใช้ซับน้ำนะครับ หลังจากที่เราติดดีคอนะครับไปแล้วนะครับที่ตัวชิ้นงานนะครับ ก็จะเอามาใช้ซับน้ำออกนะครับ อ่า art knife นะครับ art knife เนี่ยก็เอามาใช้ตัดนะดีคอนะครับออกจากแผงนะครับผม ออกจากแผ่นมันนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็คือปากคีบนะครับ ปากคีบนี้ก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะครับ เราจะไว้ใช้คีบดีคอที่เราตัดออกมาแล้วนะครับ บางชิ้นน่ะ บางชิ้นมันจะมีชิ้นเล็กนะครับ ชิ้นเล็กๆเลยแบบ เราจับด้วยมือไม่ไม่ได้ฮะไม่ถนัดไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้ปากคีบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าใช้ปากคีบก็จะถนัดกว่านะครับ ปากคีบแล้วก็เอามาจุ่มที่น้ำนะครับ ผมนะปากคีบจำเป็นนะครับ ที่ขาดไม่ได้คือนะครับ ก็คือน้ำนั่นเองนะครับขึ้นชื่อว่าดีคอน้ำนะครับ ก็ต้องใช้น้ำนะนะครับ ผมอ่า แล้วก็สุดท้ายก็คือพระเอกของเราก็คือดีคอน้ำนั่นเองนะครับ ก็หลายคนก็แบบสับสนนะครับว่าดีคอน้ำกับดีคอแบบล็อกแปะ realistic decal เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ก็ดูข้างหลังง่ายๆนะครับผม อ่า ดีคอน้ำก็จะมีสีฟ้านะครับ แผ่นพื้นหลังเนี่ยนะครับของดีคออ่าแบบล็อกแปะนะครับ realistic decal เนี่ยก็จะมีสีเขียวนะครับผม สำหรับในแบบในวันนี้นะครับ นี่ เพิ่งต่อเสร็จเลยนะครับ ยังไม่ได้รีวิวด้วยเดี๋ยวค่อยไปรีวิวนะครับ ก็คือเจ้า Fast นั่นเองนะครับ อ่าไม่ใช่ติดที่ตัวเจ้านี่หรอกนะครับ เป็นอุปกรณ์ของเจ้า Fast นะครับ F A W Z นะครับ ก็คือเอาตัวปืนแล้วกันนะใหญ่ๆเลยนะครับ อ่ะ ก็จะติดที่ตัวบาซูก้าตัวนี้แล้วกันนะครับบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มเลยจะได้เห็นกันชัดๆนะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับบอกก่อนนะครับดีคอน้ำนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นดีคอนะครับ แล้วก็แผ่นรองนะครับ อ่า จริงๆแผ่นรองนี้ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ก็เวลาเราจะตัดชิ้นงานนะครับ ชิ้นดีคอออกจากแผงเนี่ยเราก็เอาแผ่นนี้ออกไปนะครับ แผ่นรองนะครับ ที่เราใช้งานจริงๆก็คือตัวดีคอที่อยู่ในนี้นะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เวลาตัดนะ มันก็อาจจะเสียได้ง่ายนะครับ ก็ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับ เราก็เลือกชิ้นส่วนเลยนะครับ ที่เราจะติดตรงไหนนะครับ ก็อาจจะมีดูตามไกด์ในเน็ตในอะไรก็ได้นะ หรือในใบปิดนะครับ manual นะครับว่าดีคอส่วนต่างๆเนี่ยติดที่ตรงไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าดีคอน้ำ ถ้าไม่ใช่ที่แถมมากับชิ้นงานก็จะไม่ค่อยมีไกด์เท่าไหร่นะ ก็ไป search เน็ตดูก็ได้นะ ดู รูปต่างๆนะครับของกันพลานะครับ ว่ามันติดตรงไหนหรือว่าจะติดจะติดตามจินตนาการของเราก็ได้นะครับอ่าโอเค ผมก็จะเลือก label นะครับของดีคอออกมาชิ้นหนึ่งนะครับ อ่ะเราก็ตัดชิ้นที่เราต้องการออกมาเลยนะครับ ก็มองดีๆนะ ระวังตัดไปโดนส่วนอื่นนะครับผม อ่า ระวังตัดไปโดนชิ้นส่วนของ ดีคอชิ้นอื่นนะครับ ผมก็ตัดเว้นขอบๆนิดนึงนะ นะครับ ตัดออกมาเลยนะครับ ผมจะเอาชิ้นสีขาวชิ้นนี้แล้วกันนะครับ ที่เป็น สัญลักษณ์นะครับ E F S F เนี่ย พี จี นะครับ ตัวนี้แหละนะครับผม ตัดออกมาก่อน ตัดออกมาก่อนเลย ค่อยๆตัดนะครับ ใจเย็นๆนะครับ งานนี้มันเป็นงาน ศิลปะนิดนึงนะครับ อาจจะต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับ ผมค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เป็นงานศิลปะที่เน้นความสวยงามนะครับ อ่ะ หลังจากที่ได้ตัว ดีคอน้ำมาแล้วนะครับก็ หยิบออกมาแบบนี้นะครับ ออกก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเนี่ย อ่ะเทคนิคส่วนตัวของผมเลยนะครับผมก็จะใช้ cotton bud นะครับหรือ กระดาษก็ได้นะครับ จุ่มน้ำก่อนหมาดๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็มาเช็ดตรง พื้นผิวนะครับที่เราจะ ที่เราจะติดนะดีคอตรงติดตรงดีคอนะครับผมเพื่อ นะครับเพื่อจะเช็ดนะครับคราบมันออกไปนะครับแล้วก็ ชโลมน้ำไว้ที่ผิวนิดนึงนะครับผม เราจะชโลมน้ำไว้ที่ผิวนิดนึงก็เพื่อว่านะครับเวลาเราแปะดีคอลงไปเนี่ย มันก็จะมีน้ำที่ช่วยแบบ ทำให้ดีคอมันขยับได้นะทำให้ดีคอมันลื่นๆอยู่นะครับมันจะยังไม่ติดกับชิ้นงานทำให้เราสามารถจัดตำแหน่งต่างๆของดีคอเนี่ย นะครับให้มัน ให้มันในตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับผมก็ชโลมไปก่อนนะครับเสร็จปุ๊บนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอา ปากคีบนะครับมาคีบดีคอนะครับ ที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะครับ อ่ะจุ่มลงไปที่ น้ำเลยนะครับผมขึ้นชื่อว่าดีคอน้ำนะครับก็ต้องจุ่มน้ำนะ จุ่มลงไปนะครับเราทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าวินาทียี่สิบวินาทีประมาณนี้นะครับ อันนี้เราต้องสังเกตดูด้วยนะครับว่า คุณลักษณะนะครับของดีคอน้ำของเราเนี่ยมันจะลอก มันจะล่อนออกง่ายหรือยากขนาดไหนนะครับเราจุ่มน้ำชิ้นแรกเนี่ยเราดูก่อนว่าเออมันจะ แช่นานสักประมาณเท่าไหร่นะครับก็ชิ้นต่อไปเราก็ค่อยปรับ ระยะเวลาในการแช่นิดนึงนะครับที่เราแช่น้ำนี่ครับเพราะให้สติกเกอร์นะครับหรือดีคอเราเนี่ยมันล่อนออกมานะครับผมจากนั้นเราค่อยมาเอามาแปะที่ชิ้นงานเรานะครับอ่าโอเค อ่าจุ่มได้จุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับก็ สะบัดนิดนึงนะครับจากนั้นนะครับเรานะครับเอามาทาบที่ชิ้นงานของเรานะครับ บางคนนะครับเขาก็จะใช้ cotton bud นะครับในการเขี่ยตัวชิ้นงานออกไปนะครับแต่ว่า ในการเขี่ยตัวดีคอลงมาที่ชิ้นงานนะครับแต่ว่าผม ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันมันจะซับน้ำออกนะครับมันจะซับน้ำออกไปทำให้แบบ ดีคอเนี่ยมันมันจะติดกับชิ้นงาน ติดกับชิ้นงานแล้วทำให้จัดจัดตำแหน่งลำบากนะครับทีนี้เรามาทาบกับชิ้นงานแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆเลื่อนนะครับค่อยๆเลื่อนตัวดีคอนะครับ ค่อยๆเคลียร์นะครับ เห็นไหมมันจะขยับได้แล้วนะครับตัวดีคอจะขยับได้แล้วนะครับ เลื่อนลงไปแบบนี้นะครับ ขั้นตอนมันก็อาจจะยากนิดนึงนะ แล้วเราก็ดึงดีคอเอ่อดึงตัวแผ่นรองมันออกมานะครับอ่าประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาจัดตำแหน่งมันนะครับ นี่เรามาจัดตำแหน่งนะครับก็เลื่อนๆนะครับให้มันได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับอ่าประมาณนี้นะ หลังจากได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็เอา cotton bud มานะครับ ทีนี้ cotton bud นะครับเราจะใช้ในการซับน้ำออกนะครับเวลาเราซับน้ำเราก็รีดไป ค่อยๆรีดนะครับก็ เวลารีดเนี่ยก็ระวังนะครับระวังนิดนึงเพราะว่า ดีคอมันยังขยับได้อยู่นะครับเพราะว่ามันยังรีดน้ำออกไม่หมดนะครับก็ระวังนิดนึงระวังดีคอมันจะเคลื่อนนะครับ อ่า ค่อยๆรีดไปค่อยๆรีดไป เวลารีดนะครับเวลารีดเราใช้การการหมุนแบบนี้นะการปั่นแบบนี้นะ นะการปั่นแล้วหมุนค่อยๆหมุนไปนะครับค่อยๆรีดน้ำออกไปนะครับ อย่าไม่ใช่ว่าดันแบบนี้นะดันแบบนี้เดี๋ยวดีคอเราเลื่อนออกไปนะครับเราเลื่อนหลุดนะบอกให้นะครับค่อยๆปั่นแบบนี้นะครับหมุนใช้การหมุนแบบนี้นะปั่นปั่นอย่างนี้นะ นะครับ รีดไปเรื่อยๆนะครับ ซับน้ำออกนะครับ ไล่อากาศออกไปให้หมดนะครับเดี๋ยวไม่งั้นดีคอของเรามันจะมันจะเลื่อนหลุดมันจะหลุดนะมันจะติดไม่ทนไม่แน่นนะครับ เออเป็นไง อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดดีคอน้ำนะครับให้แน่นนะครับแนบแน่นไปเลยนะครับนี่ นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ทำความสะอาดนะครับก็อาจจะ มีเสี่ยงลอกได้เหมือนกันนะนะครับผม อ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการติดดีคอนะครับก็จะมีน้ำยาอยู่สองตัวนะครับที่เขาจะใช้กันแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับผมน้ำยาตัวนี้ก็คือน้ำยา Mask Setter แล้วก็ Mask Softer นะครับผม Mask Setter เนี่ยก็คือจะใช้ทาเมื่อเวลา เราติดดีคอไปแล้วนะครับจะทาที่ดีคอเพื่อให้มัน ติดแน่นยิ่งขึ้นนะครับส่วน Mask Softer นะครับ Mask Softer ก็จะทำให้ดีคอเนี่ยมันอ่อนนุ่มลงนะครับ เมื่ออ่อนนุ่มลงมันก็จะสามารถเข้าเหลี่ยมเข้ามุมต่างๆนะครับเวลาสมมติ ถ้าไปติดในพื้นผิวที่มันไม่ได้เป็นแบบเรียบๆอย่างนี้นะก็อาจจะมีเหลี่ยมมีมุมแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้มันเข้าเหลี่ยมเข้ามุมได้ง่ายนะครับอันนั้นนะก็เป็น อีกขั้นหนึ่งนะอีกขั้น advance นะครับที่เขาจะใช้กันนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับผมนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำ นะครับการติดดีคอให้มันติดแน่นทนนานดีคอน้ำนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับฝากกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรจะเป็นรีวิวอะไรก็ฝากกด ติดตามไปด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ